มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ช่วงนี้มาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ชาวบ้านอำเภอพิมายที่อยู่ติดลำน้ำมูลก็เริ่มเดือดร้อนนะคะ หลังจากมีน้ำล้นตลิ่งค่ะ ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นน้ำท่วมหลายพื้นที่ยังไม่คลี่คลายนะคะ ระดับน้ำยังคงอยู่ที่ 50-60 เซนติเมตรค่ะ ครูโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ต้องนำเรือท้องแบนออกมารับนักเรียนเข้าไปยังโรงเรียนเนื่องจากน้ำท่วมขังทางเข้าโรงเรียนสูงกว่า 60 เซนติเมตร โรงเรียนต้องนำกระสอบทรายมาวางกั้น ป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าโรงเรียน ด้านหมู่บ้านพิมานเพลสมะลิวันกว่า 40 หลังคาเรือน มีน้ำท่วมขังสูงกว่า 50 เซนติเมตร เจ้าของบ้านหลายหลังต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อสะดวกในการไปทำงาน และส่งบุตรหลานไปโรงเรียน ขณะที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดเร่งระบายน้ำลงบึงหนองโครตลอด 24 ชั่วโมง หากฝนไม่ตกลงมาซ้ำสถานการณ์น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน 2-3 วัน ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำท้ายอ่างเก็บน้ำหลับเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณน้ำจำนวนมากไหลลงพื้นที่อำเภอพิมายที่เป็นพื้นที่รับน้ำสุดท้ายก่อนจะระบายลงสู่ลำน้ำมูลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดต้องเปิดประตูระบายน้ำลงคลองส่งน้ำธรรมชาติทั้ง 6 บานพร้อมเปิดประตูระบายน้ำลงคลองส่งน้ำชลประทานและลำน้ำเค็มรวม 5 บานทำให้มีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนระบายน้ำพิมายเฉลี่ยอยู่ที่วันละ 13,800,000 ลูกบาศก์เมตร ขณะที่ปริมาณน้ำในลำน้ำมูลที่เพิ่มขึ้นรวดเร็วส่งผลให้บ้านเรือนในพื้นที่บ้านวังกลุ่มหมู่ 14 ตำบลในเมืองอำเภอพิมายซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มนะคะเริ่มมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมทางเข้าบ้านเรือนสูง 10 ขออภัยค่ะสูง 20-30 เซนติเมตรประชาชนบางส่วนเริ่มเก็บทรัพย์สินไว้ที่สูง